สวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะมา ต่อวัดวูน ตัวนี้นะครับทุกคน ใส่เว็บร้อย เว็บเซตนะครับ ของเพื่อนผมเองนะครับทุกคน ก็ อันดับแรกนะครับเขาจะให้ ขาจับตัวนี้มานะครับทุกคนนี่ตัวนี้ แล้วก็น็อต2ตัวแล้วก็พร้อม cable tie 2เส้นนะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นของเว็บเซตผมว่าถ้าว่าเจาะตรงนี้มันไม่บังตรงนี้นะครับมันไม่เหมือนของ เว็บตัวอื่นนะครับทุกคน ผมก็ได้หาจุดยึดแล้วนะแล้วแต่ทุกคนเลยนะทุกคนจะยึดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะยึดตัวนี้ให้เพื่อนนะครับเพื่อนขอมาครับ แล้วก็ผมจะเอาตัวนี้นะครับ ใส่ไปนะครับ ขาจับมัน ปึ๊บ นี่ครับลงแล้วนะครับทุกคน ต่อไปก็จะทำการต่อสายไฟนะครับ เราก็จะลากมาเลยนะครับทุกคน เส้นสีดำนะครับต้องหาเส้นกราวลงนะครับทุกคน ผมก็จะใส่กับ ขั้วลบเส้นนี้นะครับเส้นสีเขียวนะครับเส้นเขียวคือเส้นกราว แล้วก็ เส้น สีดำของสต็อปเบรกนะครับพอดีมันเป็นตัวถอดเสียบได้นะครับตรงนี้ก็ถอดเสียบได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็จะเอาเส้นสีแดงใส่ตรงนี้นะครับที่เส้นสีดำนี้เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟจะติดนะครับเดี๋ยวผมขอต่อให้ดูนะครับ ก็ทุกคนนี่ก็ติดแล้วนะ ผมก็ทำการเอา ลองต่อนะครับคือเอาเส้นลบ ต่อเข้าตรงนี้นะครับเอาลงโครงนะจะลงเส้นกราวแบบนี้ก็ได้แล้วก็ลงโครงแบบนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ เส้นบัวเนี่ยผมจะเอาเส้นสีดำนี้นะครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ติดแล้วนะครับผมก็เสียบกลับเท่าที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเส้นนี้นะครับมาต่อเข้าเส้นกราวนะครับทุกคน หรือถ้าแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับว่ามันเป็นเส้นกราว นี่ครับ เราต้องต่อเข้าสายไฟนี้เส้นนี้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กตรงสักเสียบปลั๊กก่อนนะครับทุกคน ผมเสียบปลั๊กแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับเสียบปลั๊กแล้ว ก็ เส้นกราวนี่นะครับผมจิ้มมาตรงนี้นะทุกคน จิ้มมาที่ขอบถ้าที่โดนขอบตรงนี้นะครับมันขอบตรงนี้ก็คือเส้นกราว นี่นะครับ มันก็ติดนะครับ นี่ทุกคน ก็นี่ครับมันก็คือเส้นสีเขียวนั่นเองนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวผมต่อและประกอบเสร็จให้ดูนะครับ เอาละทุกคนต่อเสร็จหมดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผมก็เอา cable tie ที่มันให้มาก็มัดกับสายไฟรวมไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ต่อเข้าตรงนี้นะ เพราะว่า เวลาถอดปลั๊กนี้มันจะได้สะดวกนะครับ โอเค ผมขอต่อหน้ากากก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคน ก็นี่นะครับเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็นี่นะครับเจ้าของรถนะครับ ยืนมองอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะครับ มีเท่านี้ครับ